โอเคพร้อมครับ
Load and make ready. Are you ready? Stand by.
ฮะ
Unload, show clear. Hammer down.
เล่นเขียว
21.05.
ออเพจดาว
All page down. โอ้ไม่มีตัก
To Alpha
ขอ marker
To Alpha Alpha Charlie
โอ้ย
ขอ marker ซ่อมเป้าด้วย
มิดหรือเปล่า
เฮ้ย
To Alpha
มีตูดเลย
ไม่ To Alpha หนึ่ง เอาละไม่เห็นแล้ว
นี่ครับเม็ดถั่ว
ไหน
ของนัดทีนั้น
To Alpha
เฮ้ยยะถูเว้ยเอ้ย
To Alpha กดดันมากเลยเป้านี้กดดันมากเลย
เฮ้ยมีซองมีซอง
เอ๊ะอย่างนี้ผมสงสัยผมต้อง
ระวังระวัง
<laughs>